เฮ็ดหยังล่ะเจ๊
ออมออมออมค่ะ
แกงอ่อม
ค่ะ
คือหอมห่วยห่วยแท้ล่ะ
หอมบ่
แอบ
หอมไหมคะ
มื้อวานบ่ได้พ้อกันอยู่ครัวมาลงโปงเปงได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับสวัสดีเจ๊ลอตเตอรี่ท่านผู้ชม
สวัสดีค่ะ
นะครับสวัสดีเจ๊ปากแดงเป็นไงเจ๊
สวัสดีค่ะ
หันมาให้ เอฟ ซี อ่ะ
บ่แดงปานใดลืม
บ่ได้บ่ได้บ่ สดใสอยู่เจ๊แดงอยู่
แดงปะ
อ่ามาได้ชุดกระโปรงลายพี่น้อง แบบบ้าว
ไออำไอ
บ้าวเฒ่าบอกเจ๊แล้วตัวนี้ขาดเจ๊ถิ่มด้วยเจ๊เด้อ เข่ากับเจ๊ครับพี่น้องอุ้ย
มันแมนบ่ล่ะบ่าวเฒ่า ฮะ
อ่าชุดเดรสชุดเดรส
อ่า
อืม
วันนี้สิกับเขาวสิแซ่บอยู่ดอกติ
เข่าท่า แกงอ่อมดิเจ๊
ค่ะ
แกงอ่อมยังเจ๊
ออมหมู
แกงอ่อมหมูพี่น้องนะครับมื้อนี้เมนูแกงอ่อมหมูเป็นเนื้อหมูติดมัน
ให้มันเปื่อยๆก่อน เนี่ยบ่ใส่ผักหลายดอกกินเน้นๆนี่ค่ะ
อ่า มีผักยังไงเจ๊
ผักกาดขาว
นี่ อันนี้ผักผักกาดดอกผักกาดดอก
โอ้ไม่ใช่ผักกาดดอกโอ้เจ๊บ่ผิดบ่ถือจังไดดอก
เป็นเป็นยอดมันเป็นเจเป็นเขาจะว่าเป็นแหนงมัน
ค่ะ
ผักกาดดอกนะครับแล้วก็ต้นหอม
ค่ะ ค่ะ
เอ้า มีเมนูตำ
อันนี้ตำถั่วตำถั่ว
ตำทั่วบ่มื้อนี้เจ๊
วันนี้เจ๊จะตำถั่ว
เมื่อวานไปกินลาบ
เมื่อวานกินลาบเฮี้ยนแม่หมูอิ่มอยู่
เฮียนแม่หมูพี่น้องว่านกินลาบเฮียนแม่หมูกับต้ม
ค่ะ
แอบ เจ๊ว่าจะไปเฮ็ดหยังเมื่อกี้เนี่ย
ใส่เขา
เอาปั๊มเจ๊หมอเขาใส่เอาหนึ่งไว้อยู่ใส่หนึ่งอยู่ใส่หมอเขา
ฮะ ใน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 เฮียน
ในบ้านในแก๊ส
ค่ะในเกียรติ
เอาเอาเจ๊ไปใส่เขาก่อนพี่น้อง
ค่ะ
เดี๋ยวใหม่หมออีกเอาสวัสดีท่านผู้ชมนะผมสวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะพอกันทุกคำทุกแรงได้พี่น้องเด้อนับอยู่ที่ขั้วบ้านเจลอตเตอรี่นะครับขั้วมาลงโปงเปงหมอแหกแต่กระโปหอยตามหัวตามกำแพงยังเสียพี่น้องวิถีบ้านเฮา
ทอดเตาถ่าน
แอบนะครับ
เตาฟืน
ไทยประโดดนะพี่น้องแอบพ่อไทยพ่อได้เวลาจักหน่อย
ค่ะ
นะครับผู้เพิ่นมักก็มีผู้บ่มักก็มี
แมน
ขอบคุณผู้ที่มักเบิงและกับผู้ที่บ่มักเบิงพี่น้องนะครับจังไปฟังไปชมน้ำกันมื้อนี้นะครับผมเจแล้วแกงอ้อม
ออม
แล้วก็จะตำบักทั่ว
ตำบักทั่วตัวนั้น
อ่าเอานะครับคืนนี้ท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมปู่เฝ้าไร่
ค่ะ
เอฟ ซี ก็ถามเขามาหลายนะครับบ่ได้ฟังเสียงปู่โดนได้พี่น้องเด้อปู่ว่าถ้าบ่ได้จะบ่ได้โทรบอก
ค่ะ
นะครับถ้าไม่ได้นะครับบ่ได้โทรบอก งวดนี้นะครับปู่ว่าได้แล้วได้คัก นะครับเอาบ่าวเฒ่าลงให้ เอฟ ซี จังไปฟังไปชมน้ำกันได้พี่น้องเด้อ
ค่ะ
นะครับสายตรงจากปู่เฝ้าไร่ นะครับถามปู่ว่าเอ้านะครับคือหายไปเถอะปู่ปู่ว่าบ่ได้ก็จักจะบอกจังไดเพิ่นว่า
ค่ะ
งวดได้จังจะบอกเด้องวดนี้ได้มาแล้วนะครับปู่เฝ้าไร่พี่น้อง
โอ้ โอ้
ถ้าปู่มั่นใจคักปู่จังบอก นะครับปู่ว่างวดแม่นกับแม่นอยู่เด้อพี่น้องเด้อ เอฟ ซี ก็รอกระถามกันมากงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเอาเจไปใส่เขาก่อน
ค่ะไปใส่เขาก่อน
เดี๋ยวจังมาเบิ่งเจเพิ่นตำบักทั่ว
ตำบักทั่ว
นะครับผม เมนูตำมันบ่เจ๊
ตำค่ะตำ
ตำหมักทั่วพี่น้องมื้อนี้
ตำถั่วตำถั่วต้องตำให้มันแหลกๆก็ได้เปล่าเถอะ
ตำ ตำหมักทั่วจะได้ใส่กำลังในนะเจเนาะ
แมน
แต่ว่าเจเพิ่นบ่เป็นหยังพี่น้อง เพิ่นเป็นมือตบเก่ามือตำเก่า นะครับมือตบนักมวยเล่เก่าพี่น้อง
แมน กระโดดตบได้นะคะ
กำลังแขนดีเจแล้วว่า
แมนตะกี้บ่อ้วนเนาะโตตบ
<laughs> ตำทั่วจะจะใส่กำลังเนี่ย
แมน
เพราะว่าต้องตำทั่วให้ ให้แหลกจักหน่อย อ่า
ต้องให้แหลกจังคุม
ต้องให้แหลกบ่เจ
ค่ะ ใส่เบิดเลย
ใส่เบิดเลยบ่เจ ท่านผู้ชม ขาดบ่ได้ความแซ่บความนัว นะครับ ตำทั่วพี่น้องมื้อนี้
ตำตำตำนี่มันแหลกก่อนจังสิแกง
กับแกงอ่อมหมู แม่ค้าเก่าพี่น้อง รับรอง คุณนะเบิ่งแต่สีสันรส เรียบร้อยป่ะเจ๊
เรียบร้อยค่ะ อันนี้ใส่รถบ่
เอามาตักก่อนมาเจ๊
ตักก่อนเนาะ
ตักอันนี้ก่อนเจ๊แล้วจะเอาผักใส่ออมนะพี่น้อง คุณนะ
เสร็จแล้วแป๊บหนึ่งก็เสร็จ
ตำถั่ว เอาบาทนี้ท่านผู้ชม
ไปไปประเภทก่อน
เจ๊เราจะเอาผักลงใส่แกงออมแล้ว
แมนค่ะ บ่บ่กินผักหลายดอกกินเลย
ใส่แล้วไปเจ๊เดี๋ยวมันก็ยุบพี่น้อง
แมน
ผักใส่ไปเดี๋ยวมันก็ยุบท่านผู้ชม
ข้าวเดียวก็ยุบค่ะ
แต่ออมต้องนักเน้นผักเลยเจ๊บ่ค่อยเน้นเนื้อเด้
แมน
เจเจแล้วจะ เจแล้วจะเน้นแต่เนื้อพี่น้อง
เนี่ยเนี่ย
แกงอ่อมต้องเน้นผักท่านผู้ชม นะเน้นผักพูดนะ
นี่ค่ะ อู้แต่แสบอยู่ในมือนี่
หอมเดี๋ยวผักแต่ยุบท่านผู้ชมเอา นะครับ อ่าจังไปชมไปฟังน้ำกันได้พี่น้องเด้อปู่เฝ้าไร่ไทย เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศจักหน่อยพี่น้อง
ค่ะ
นะครับนี่ละ
เสร็จแล้ว
อ่อมหมูติดมันกับตำถั่ว
ค่ะ
อ่า นะครับจังไปฟังไปชมน้ำกันท่านผู้ชมพูดนะ
แซ่บ ค่ะ
แล้วก็ให้พักยุบจักหน่อยพี่น้อง
แมน
นะครับ
พักยุ่งกับแซ่บดอกคุณอ่ะเอ้ย
เดินพี่น้อง แกงอ่อมหมู สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel คืนวันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับเวลาตอนนี้สองทุ่มครึ่งแล้ว นะครับจะพา เอฟ ซี พาท่านผู้ชมครับมารับชมปู่เฝ้าไร่ นะครับ เอฟ ซี ถามเกินเข้ามาหลายแอบ ว่าปู่คือหายคือเงียบไปใส นะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าได้คุยกับปู่แล้ว ปู่ว่าถ้าบ่ได้กับบ่ได้โทรมาบอกเด้อพี่น้องเด้อถ้าได้หรือมั่นใจแล้วปู่จึงโทรมาบอกปู่จึงให้ นะครับเอา นะครับมาชมมาฟังน้ำกันนะครับปู่เฝ้าไร่ นะครับงวดวันที่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะปู่ก็เคยให้แม่นได้อพี่น้องเด้อนะครับคลิปนี้บ่าวเท่าจะลงให้เช้าวันที่ ยี่สิบหก กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะเพราะว่า เอฟ ซี ก็จะพักผ่อนนะพี่น้องเนาะมาฟังมาชมน้ำกันกราบนมัสการครับปู่
อ้าวขอเจริญพรบ่าวเฒ่า
ครับ อ่า เอฟ ซี เพิ่นก็ถามหาหลายหลายเพิ่นว่าปูเงียบไปไสว่าซั่นเพิ่นว่า
บอกกันเงียบไปแล้วก็บ่เงียบไป
อ่า คือขันบ่ได้นี่บ่ได้โทรบอกมันบ่ปู
แม่นแม่น
อ่า จังไดงวดนี้คือว่าคักละบ่ปู
แต่ว่าคักอยู่นั่นล่ะ
อ่า คักได้จังไห้มันบ่ปู
แม่นแม่น
อ่า ปูวางสี่ท่านผู้ชม ขันบ่ได้ก็จักจะบอกแนวใดปูว่านอกจากได้คักๆแล้วหรือมั่นใจเด้อปูว่าจะโทรมาบอกดอกปูว่า เอางวดนี้หาได้โชคนำปูนะพี่น้องเนาะเป็นแนวทางท่านผู้ชมนะครับคือเบาทวา นะครับเป็นแนวทางถ้ามักถ้าชอบ ถูกใจตรงใจนะพี่น้องเนาะเบิ่งแล้วหามักก็จะไปหาหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเบิ่งแล้วบ่มักโอ้เบิ่งไว้ก่อนก็ได้นะพี่น้องเนาะเนาะปู
โดยโดย
เอางวดนี้ว่าจังไดปูงวดนี้
เอองวดนี้ก็ฝันว่าเขาไม่เป็นปัญหาแม่บ่าวเฒ่า
โอ้ เขามาบอกเป็นปัญหา
บอกเป็นปัญหาให้ตีเอาเด้อว่าซั่นงวดนี้ว่าซั่น
ครับ ผู้ใดมาบอกล่ะปู
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าสามคนอยู่ประมาณอยู่ประมาณหกสิบกว่านี่ล่ะ
ผู้เฒ่าสามคน
ผู้เฒ่าสามคน
ครับอ่า
อ่ามาบอกให้เป็นปัญหาว่าให้ตีเอาเด้อว่าซั่นว่า ปัญหานั้นว่าไก่กินข้าวอยู่ในเล้าซองสีว่าซั่นเขาว่า
ไก่กินเข่าอยู่ในเล้าสองสี
แม่น
ครับ
แม่ เอฟ ซี อันบ่าวเฒ่าก็ให้ตีไปนำกันพร้อมๆกันไปกันเด้อ
ครับ เอาก็จะฟังปูตีให้ฟังนี่แล้วครับผม
แต่ว่าก็ปู่ก็เลยตีให้เขาฟังแต่ในรับคืนนั่นล่ะว่าไก่กินข้าวอยู่ในเล้าสองสีก็มันก็บ่ยากแล้วพ่อใหญ่เอ้ยว่าซั่น
ครับ
อ่าอันไก่กินข้าวอยู่ในเล้าสองสีผู้ขานี่ก็สิตีว่าเก้า สองสี่แล้วเก้าสี่สองนี่แหล้วว่าซั่น
ครับ
ทั้งทั้งเฒ่าผู้หนึ่งก็เลยว่าเออ
อันนี้
เออแม่นละแม่นละว่าซั่นเขาก็วางซี่นะผู้เฒ่าผู้หนึ่งว่า
ครับ ตีนี้ตีในความฝันมันบ่ปูขึ้นในความฝันมันบ่
เอาตีในความฝันเนี่ยไอ้ตีในความฝันเนี่ยเขาฟังเลยนะไอ้ตุ้มผู้เฒ่าสามคนเนี่ยฟังเลย
โอ้ ครับ
มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งก็เลยว่าเออแม่นละแม่นละว่าซั่นแม่นแล้วแม่นแล้วว่าซั่นเจ้าตีเก่งแท้ว่าซั่น
อืม ครับ
ก็ว่าตอนนี้เขาก็ไปเลยนะ
ก็ไปเลยติปู
แม่น
โอ้ เก้าสี่สองติปู
เก้าสี่สอง
อืม
ตีให้ ใครเขาฟังในในความฝันนั่นแหละเขาก็ว่าตีให้ฟังแล้วเขาก็ว่าแม่นละแม่นละเขาก็ไปโลดจังสินะ
ครับ อ่า ครับสามตัวตรงๆเลยนะปูเนาะ
สามตัวตรงๆเลย
ไก่กินเข่าอยู่ในเล้าซองสีติปู
เก้าสี่สอง เก้าเออไก่กินเขาอยู่ในเราซองสีวันสัตว์
โอ้ผู้เฒ่าสามคนเว้าให้เป็นปัญหาติปูในความฝัน
แม่น ในความฝันให้ตีเอาว่าซั่น
ครับอ่า
หมอคือมาแปลกๆจังซี่เนาะว่าซั่นงวดนี้ว่าซั่น
ครับ
ก็เลยตีให้เขาฟังเขาก็ว่าเลยว่าแม่นละแม่นละเขาก็วางสินะมันก็สิบ่แม่นอยู่บ่เบาเถา
ครับ อืม เอาปู
นี่ล่ะฝันกับเท่านี้ล่ะเบาเสาเลย
ซ้ำนี่ ครับ สามตัวตัวไหนปู
ก็มั่นใจก็ว่านั่นเก้าสองสี่นี่ล่ะ
เก้าสองสี่หรือเก้าสี่สองปู
มันการ กลับกันเอาก็ได้จังเลย
ไก่กินเข่าอยู่ในเหล้าซองสี
เออ
จะบอกเก้าสี่สองปูปูเจผมเขียนให้เอฟ
เออเก้าสี่สองกับเก้าสองสี่ไปนี่ล่ะ
อ่าเอาเก้าสองสี่ที่ปู
งาน
อ่า เก้าสองสี่เก้าสี่สองเด้อพี่น้องเด้อเอาสองตัวตัดตัวไหนล่ะปู
ก็สี่สองสองสี่แหละ
ครับ เก้าสองเก้าสี่ตัดให้เพิ่นนำบ่
ว่ามันก็ เอาจังสี่เลยเบาเท่าสองสี่สี่สองไปเลยเม็ดสองอ่าเม็ดเดียวไปเลยรถไป
ครับ อ่า สองสี่สี่สอง
ตัด มันตัดไปหลายมันที่หลายจังสี่นะเพียง
เอาถ้าบ่ตัดให้เพิ่นเพิ่นก็บ่นั่นนำดิปู
ตัวเดียว
กันกันเก้าสองเก้าสี่เนาะปูเนาะ
โดยโดย
เอาพี่น้องที่จริงปูจะให้ตัดแต่สองสี่สี่สองอ่า เก้าสองสี่เก้าสี่สองเด้อพี่น้องเด้อ อ่ากลับไปให้นำเลยนะครับเก้าสองสี่เก้าสี่สอง นี่เอา นะครับท่านผู้ชม เอฟ ซี ผู้ลางคนบ่พูดบ่ตัดให้เพิ่นเพิ่นก็บ่ตัดพี่น้อง นะครับก็ตัดกันไว้ให้แต่ว่าถ้าปูเน้นคือเม็ดเดียวเนาะปูเนาะ
แม่น
เก้าสองสี่หรือเก้าสี่สอง สองสี่สี่สองเท่านั้นท่านผู้ชม นะครับบ่าวเฒ่าตัดกันให้นำเก้าสองกับเก้าสี่กลับไปนำด้วยพี่น้องเด้อนะครับเป็นแนวทางเอามาเบิ่งนำกัน นะครับผู้ เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายปู่เฝ้าไร่นะครับมาเบิ่งนำกัน ท่านผู้ชมนะครับปู่เฝ้าไร่เด้อพี่น้องเด้อ นะครับหนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดนะครับท่านผู้ชม เป็นแนวทางนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็ถามกันเข้ามาหลายก็รอ นะครับว่าปู่เฝ้าไร่ไปไสคือเงียบนะครับปู่ว่าถ้าบ่ได้บ่ได้โทรมาบอกเด้อพี่น้องเด้องวดใดใดงวดใดมั่นใจปู่จังโทรมาบอกคืองวดนี้ นะฝันคัก ฝันได้คักปู่ว่านะครับเอาถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่พี่น้องเป็นแนวทางบ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะเบิ่งก่อนนะครับถ้าถูกใจ นะครับเฮาจังไปหาไว้ นะครับอ่า ปูกับฝันว่าผู้เฒ่าสามคนจะว่าเป็นเก้าสามบละปู
จ้า
<laughs> พูด
จ้า
อ่า
เนี่ย
หาผู้ใดมักพี่น้องเพราะว่าปูฝันผู้เฒ่าสามคนนะครับมาบอกปริศนานะครับไก่กินเขาในเหล้าซองสีอ่า ปูเลยว่าในความฝันปูก็เลยตีความฝันให้ง่ายๆเลย เก้าสี่สองเก้าสองสี่นี่แล้วปูว่า นะครับแล้วผู้เฒ่าเขาเรียกว่าแม่นแล้วมันบอกมันบอกปู
แม่นแม่นผู้เฒ่าผู้นึงก็เลยว่าโอ้ยแม่นแล้วแม่นแล้วว่าซั่น
<laughs> เอา
ตั้งแต่แล้วก็พากันไปเลยนะ
อ่าโอ้ เก้าสองสี่เก้าสี่สองนี่เนาะปูเนาะ
แม่นแม่นเก้าสี่สองเก้าสองสี่นั่นละ
ตัดสี่สองสองสี่เม็ดเดียวได้อพี่น้องเด้อ นะครับอ่าเก้าสองสี่เก้าสี่สองนี่ นะครับแล้วก็ปูว่าตัดแค่สองสี่สี่สองตัวเน้นบ่าวเฒ่ากันไว้ให้นะครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่แม่แม่ใหญ่ นะพาเพิ่นมักเก้าสองเก้าสี่แต่ที่จริงเนี่ยปูเพิ่นจะมักให้แค่ คู่เดียว
สี่สี่สองละ
แต่ก็เคยออกตัวที่ปูบ่ตัดให้เด้ปู บ่าวเฒ่าก็เลยตัดให้
จ้า
อ่า นะครับบ่าวเฒ่าก็เลยตัดให้กันเก้าสองเก้าสี่ไว้นำพี่น้อง
เออกันไว้ก็ดีแล้ว
อ่าแต่ว่าผู้ใดมักผู้เฒ่าสามคนก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อเก้าสาม ผู้เฒ่าสามคนมาบอกไก่กินเขาในเหล่าซองสี เออเก้าสี่สองเก้าสองสี่แต่ว่าอย่าลืมผู้เฒ่าสามคนเก้าสาม นะครับแต่ว่าปูบ่ได้บอกได้พี่น้องบ่าวเฒ่าบ่ได้เขียนให้อันนี้บ่าวเฒ่าแค่ว่า ห้าเป็นเก้าสามนะปูเนาะ
แม่นแม่น
อ่า เอาแคปหน้าจอพี่น้องปู่เฝ้าไร่นะครับผม ปูมักคักๆตัวไหนล่ะปู
ที่ผู้มักนี่ก็เก้า สองสี่นี่ล่ะ
เก้าสองสี่สองสี่สี่สองเนี่ยเนาะปูเนาะ
แม่น
อ่า เอา
เพราะว่าตัวเจ้าของตีได้คักๆแล้วเด้เขาก็ว่าแม่นแล้วมันก็สิบ่แม่นอยู่บ่
ครับ อ่าเพราะว่าเขาก็ว่าแม่นแล้วของสิมันบ่ปู
แม่นแม่นก็ว่าจังซั่นแล้วเขาก็ไปโลดเนาะ
อ่า เอานะครับบ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณปูครับผม
มาขอเจริญพรบ่าวเฒ่า
ครับสาธุครับปูครับกราบนมัสการครับผม เอาท่านผู้ชมนะครับ ปู่เฝ้าไร่นะครับ เอฟ ซี ก็ถามบ่าวเฒ่ามาหลายพี่น้องว่าปูหายไปไสนะครับ ได้คุยกับปูพี่น้องปูว่าถ้า บ่ได้ก็บ่ได้โทรมาบอกนะปูว่าถ้าได้หรือมั่นใจจังจะได้ให้ปูว่าพี่น้องคืองวดนี่ ฝันคักนะปูก็ว่าฝันคักผู้เฒ่าสามคน นะครับมาบอกเป็นปริศนา ไก่กินเขาในเหล่าซองสี นะครับในความฝันปูก็เลยตีไปเลย นะตีง่ายๆปูว่าเก้า ไก่ไก่กับเก้ากินเขาในเหล่าซองสีกับสองสี่สี่สอง เก้าสองสี่ปูว่า ผู้เฒ่าอีกผู้หนึ่งเพิ่นเลยว่าแม่นแล้วสั่นเพิ่นเลยว่าแม่นแล้ว ปูก็เลยมั่นใจเก้าสองสี่สองสี่สี่สองเอานะครับท่านผู้ชม บ่าวเฒ่ากราบขอบคุณขอบคุณนะปู่เฝ้าไร่ นะครับขอบคุณทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูนะครับผมที่เพิ่นให้แนวทางมานะครับผมเลขคำนวณแน่เลขถูกเลขฝันพี่น้องเป็นแนวทางนะครับถ้ามักถ้าชอบถูกใจตรงใจจังไปหาหยิบจับลอตเตอรี่บ่มักบ่ชอบเบิ่งไว้ซื่อๆนี่แหละพี่น้อง นะครับงวดเขาก็มีงวดบ่เขาก็มีนะครับทุกเส้นทุกอาจารย์ทุกปูเพิ่นก็อยากให้ถูกพุ่นนะพี่น้องแต่ไม่มีใครรู้ว่าจะออกตัวไหน นะครับท่านผู้ชมบ่าวเฒ่าขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่พี่ปานาอาสุขุสุคนขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะพ่อใหญ่แม่ใหญ่และก็ทุกท่านครับอายุมั่นขวัญยืนให้โชคให้หมานให้เฮงให้ร่ำให้รวยพอกันคลิปหน้าครับแอดมินบ่าวเฒ่าสวัสดีครับ